วันนี้จะมาถ่าย เพื่อน เวลาเชื่อมงาน แสบตานะครับ อลูมิเนียมเชื่อมอลูมิเนียม ไฟมันแรงเดี๋ยวผมจะเอาไปใช้หน้ากากก่อนครับ ทีนี้ก็เบา อันนี้แค่แต้มนะ แต้มนี่ หน้าตาเป็นแบบนี้แล้วแต้มเสร็จก็เป็นแบบนี้แหละ นี่นี่มันไล่ เดี๋ยวต้องไล่ไล่เต็มอีกทีลงมาเนี่ย ไล่ ข้างล่าง นี่นี่ ไปหมด งานเต็มเต็มไปหมดสองสามร้อยตัว รวมทั้งหมดสี่พันตัว นี่ขามัน ขาเก้าอี้เมื่อกี้อ่ะ อันนี้ตัวนี้ผมเองเชื่อม มันต้องเกียร์อีกทีนะเชื่อมแบบนี้มันก็ต้องเกียร์อีกทีนะ เชื่อมไม่สวยหรอกครับ แค่ให้มันอยู่พอแล้ว พวกนี้มันต้องเกียร์อีกทีต้องเกียร์ต้องใช้ใบปัดอีกทีหนึ่ง มันไม่ได้เชื่อมแบบ แบบไปเลยมันต้องเกียร์อีกงานงานมันละเอียดหน่อย เดี๋ยวเวลาขึ้นตัวแล้วจะ ถ่ายให้ดูอีกที ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มือใหม่มือใหม่สมัครเล่น